สวัสดีครับ อยู่ผม PuppyAttack เราอยู่ในเกม Garena Free Fire เห็นหรือเปล่าครับว่านี่คือชุดอะไร ชุดอะบอริจินนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมาแพ็คคู่นะครับ ราคาถึง 1,799 diamond นะครับ ก็เปิดขายอยู่ตามเวลานี้เลยนะครับ พี่ครับพี่ครับ ผมอยากได้ชุดนี้มากเลยครับ มันเป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับ ก็วันนี้พี่ก็มีวิธีการนะครับได้รับชุดฟรีๆเลยทุกคนสำหรับสายฟรีห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับ ให้เราเนี่ยไปกดติดตามช่องป่าเปใจดีนะครับ แจกชุดนี้ 4 รางวัลด้วยกันนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้ด้านล่างคลิปนะครับทุกคนหรือว่าตามนี้เลยนะครับโลโก้ช่องนะครับทุกคนจำให้แม่นๆนะครับทุกคนอย่ากดติดตามให้ผิดช่องนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังแจกรางวัลอื่น ๆด้วยนะครับ แล้วเขาจะแจกอะไรบ้างเหรอครับพี่ก็มีโค้ด Free Fire นะครับ3โค้ดด้วยกันนะครับ แล้วก็บัตรการีน่านะครับ20 รางวัลด้วยกันนะครับทุกคนโคตรเด็ดเลยนะครับ20 รางวัลไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นสูงนะครับ แล้วป่าเป KAKALOT จะแจกเมื่อไหร่ล่ะครับพี่ ก็เมื่อช่อง KAKALOT นะครับครบ 10,000 ผู้ติดตามนะครับ ก็จะแจกกันนะครับ ก็รางวัลก็ตามที่พี่บอกนะครับ ก็กติกานะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครบ 10,000 ผู้ติดตามหรือว่า 10,000 sub เมื่อไหร่นะครับ ก็แจกกันไปเลยนะครับ พี่ครับผมไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ป่ะครับ ก็ไม่รู้กันสิครับว่าเขาแจกกันเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะแจกอีกครั้งนะครับ เมื่อไหร่เขาบอกว่าจะแจกอีกนะครับป่าเปนะครับแน่นะครับทุกคนนะครับของฟรีใครไม่เอาก็โง่แล้วอะครับ เพราะฉะนั้นมัวรีรออะไรกดติดตามช่องป่า KAKALOT ไว้นะครับ ก็มีโอกาสได้รับของฟรีอีกนะครับ ก็จะแจกอีกครับแค่นี้นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากบอกของฟรีครับ ใครไม่เอาก็ช่างหัวมันนะครับ <laughs> ครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมบุยบุยฟิว